หิว
เฮ้ยไปกินข้าวที่สยามกันปะ
ไกลจะตายจากมอเรารถติด มึงจะไปถึงไม่รู้นานขนาดไหน2 ชั่วโมงได้นึกว่าระยอง
กินข้าวมันไก่หน้ามอไหม
แดดร้อนๆที่มันลงมาโอ้โหผิวไหม้แค่คิดก็ร้อนแล้วแสบผิว
ไม่เอาอ่ะ
คะ
เอาตัวเอง
พี่ละ
หิวข้าวยังครับ
หิวแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวไปกับแฟนก่อนนะ
ไปไหนอะ
ไปสยามไงใช่ไหมตัวเอง
เนาะ
อ้าว แล้วเมื่อกี้ชวนไปสยามบอกว่า มันไกล
ชวนหรอข้อแรกเลยจำไม่ได้
ไปสยามแล้วรถมันติดมัน
โอ๊ยรู้จัก BTS MRT ไหม จะสร้างมาทำไมล่ะให้รถไม่ติดเนี่ยมันก็ขึ้นไปสิ ไปเลยแล้วปะ จะไปทำไม
가자. 너 안 추워?
아니, 완전 따뜻한데?
우리
야, 오늘 날씨 왜 이렇게 좋아?
양궁 양궁 카페 양궁 카페 가자.